สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานของเรานะครับรายการชี้ทางรวย มาสัมภาษณ์กันสดๆที่เกาหลีนะครับภัตตาคารหรูเลยทีเดียวนะกับดร.สมชายเพื่อต้องการนำแนวความคิด สรุปแล้วผมอยากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศนี่นะครับ ขโมยแนวความคิดของดร.สมชายหัสชลีละหานะครับแล้วก็ไปปรับประยุกต์เพื่อใช้เป็นอาวุธทางปัญญาสร้างความร่ำรวยส่วนจะเป็นรูปแบบไหนเดี๋ยวไปค้นหาคำตอบเลยครับสวัสดีครับดร.สมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับถามนิดหนึ่งครับในการสร้างอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะครับ
ครับ
ประสบความสำเร็จจริงๆนี่มันมีจริงเหรอฮะ
จริงๆแล้วความสำเร็จนะทุกอาชีพมีความสำเร็จแต่โดยเฉพาะธุรกิจขายตรงที่เป็นเครือข่ายนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ แต่การจับต้องได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงความสำเร็จ
ครับ
ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันมีเป้าหมายแล้วก็มีสิ่งที่สามารถเป็นเส้นทางให้คนเดินแต่ก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะสามารถเดินผ่านเส้นทางแล้วไปสู่เป้าหมายได้
ครับ
ก็จะมีส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งแต่สิ่งที่เป็นต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ เป็นสิ่งที่บริษัทหรือเจ้าของกิจการต้องยอมรับว่า บางครั้งเนี่ยเจ้าของหรือว่าคนที่ดำเนินนโยบายอาจจะไม่เข้าใจแต่ต้องบอกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่คือทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยผ่านเส้นทางแล้วไปสู่เป้าหมายได้เยอะๆ
ครับผมแปลกใจนะบางคนเนี่ยที่ผมมีโอกาสได้สอบถามนะทำงาน เกี่ยวจอยคอยมา2 อาทิตย์3อาทิตย์
ครับ ครับ
แต่สามารถพิชิตความสำเร็จก้าวมาท่องเที่ยวที่เกาหลีได้ดิ จัดฉากว่าเหรอ
ไม่จัดนะฮะ <laughs> ท่านจะเห็นว่ามีจำนวนคนมากมายที่มาเนี่ยนะครับแล้วก็มาเที่ยวนะฮะแต่ละทริปเนี่ยมากมายแต่สำหรับทริปนี้เนี่ยเป็นทริปพิเศษที่ผมจัดสำหรับต้องบอกว่าอยากให้คนที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงความสำเร็จอย่างเมื่อครู่ที่ผมบอกว่าหน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงให้คนเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้เยอะๆอันนี้ความสำเร็จเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวอย่างที่จะให้หลายคนเนี่ยนะฮะได้ลองรู้แล้วก็เรียนรู้ว่าเอ๊ะทำไมนะเราถึงมาที่นั่งมาที่นี่กันได้แล้วก็มานั่งกันอยู่ตรงนี้ด้วยเหตุผลเพราะอะไรก็เพราะว่าการที่บริษัทเองเนี่ยได้จัดตั้งเป้าหมายคือปีโปรโมชั่น
จัดฉากไหม ครับ ครับ
ระยะสั้นๆที่ทำให้เข้าถึงง่ายเขาบอกการทำธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับต้องอยู่บนพื้นฐานของปรัชญาที่ว่าการที่ทำให้โอกาสของผู้คนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยสามารถสำเร็จโดยทัดเทียมกัน
ครับ
ไม่ขึ้นอยู่กับเพศอายุ การศึกษาวัยแล้วก็การเงินนะครับคือทุกคนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงความสำเร็จได้แต่ความสำเร็จนั้นเนี่ยจะเข้าถึงได้เนี่ยต้องอาศัยนะครับเขาเรียกว่าความเข้าใจความสามารถความตั้งใจความพยายามแล้วก็ฟันฝ่าไปสู่เป้าหมายอันนี้คนเราเนี่ยจะทำยังไงเข้าถึงเป้าหมายก็ต้องมีเป้าหมายให้เขาวิ่งชน
ครับ
อันนี้บางครั้งเนี่ยนะครับ เป้าหมายเนี่ยก็อาจจะมีเป้าหมายใกล้กับไกลนะครับ
ครับ
ไอ้เป้าหมายไกลเนี่ยเราก็เองจอยคอยเนี่ยเปิดมาถึงวันนี้เนี่ยร่วม10 ปีเนี่ยนะครับกว่า10 ปีเราเองก็สร้างเครื่องมือที่ทำให้คนเห็นว่าเป้าหมายไกลก็มีเป้าหมายไกลเมื่อสำเร็จแล้วเหมือนคนรับราชการหรือทำอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งเนี่ยหวังว่าจะไปสู่ตำแหน่งสูงๆแล้วก็สำเร็จแบบยั่งยืนที่นี่เราก็เป็นอย่างนั้น
ครับ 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 ครับที่สำคัญนะอย่างสมาชิกที่มาวันนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
เริ่มเป็นจุดเริ่มต้น และจุดต่อไปจะเดินไปไหนอีก
เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายเพื่อกำหนดเป้าหมายให้เขาเห็นว่าเนี่ยนะถ้าเราจะเดินทางระยะไกลเนี่ยวันนี้เรามาสู่เป้าหมายสั้นๆที่เราถึงเป็นหลักกิโลเมตรหรือจังหวัดแรกก่อนที่เราจะไปไกลๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราถึงแล้วนะ หลายคนเนี่ย เวลามาเที่ยว นะครับที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเขามาเที่ยวได้ เพราะว่ามันมีเป้าหมายให้วิ่งชนเช่นเราบอกว่าอ้าวสำหรับโปรโมชั่นนี้ให้คนใหม่มีโอกาสที่เข้ามาสู่ธุรกิจแล้วก็สำเร็จโดยง่ายเราบอกว่าทำแค่ชวนไซส์5คนกว่า5คน แล้วก็ให้มีการบริโภค
ครับ
แค่นี้นะครับเป็นการบริโภคขั้นต้นไม่ได้เยอะมากมายเนี่ยเขาก็สามารถมาพิชิตเป้าหมายคือเป้าหมายสั้นๆเนี่ยท่องเที่ยวได้
ครับ
มันก็เลยเกิดการรู้สึกว่าเอ๊ะมันง่ายนี่พอคนเราเนี่ยรู้สึกว่าอะไรที่ก็แล้วแต่มันง่ายเนี่ยเขาก็วิ่งชนเขารีบทำกันเลย
เออ
ปรากฏว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ย
ล้น
แค่บางครั้งเนี่ยผมยังแปลกใจอยู่ประกาศวันแรกวันรุ่งขึ้นมีคนได้แล้ว
ครับ โอ้
<laughs> นะ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันง่ายจริงๆนะ
ครับ
จนกระทั่ง คิดว่าน่าจะสัก2 เดือน
ดูถูกเกินไปหรือเปล่าแค่ซ้ายห้าขวาห้าไอ้อย่างนี้ดูถูกเกินไปนะ
นี่เป็นตัวอย่างเป็น case study นะฮะ
แค่ออเดิร์ฟ
ปรากฏว่ามีคนเนี่ยเมื่อก่อนเราบอกว่าเอ๊ะเราก็ปกติแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็ดูข้อมูลย้อนหลังสถิติของบริษัทว่าเอ๊ะปกติเดือนหนึ่งเนี่ยจะมีคนชวนกันสักกี่คนสูงสุดแล้วก็ชวนซ้าย5ขวา5ได้สักกี่คน
ครับ
ค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยชวนกันแค่คนละซ้าย3ขวา3ก็ถือว่าเยอะแล้วคือไม่ค่อยชวนกันเพราะจะใช้วิธีว่าชวน3คนแล้วก็จะให้คน3คนไปชวนต่อ
ครับ เออ ครับ
แต่พอเที่ยวนี้เราบอกเอ๊ะเอาสัก5นะคงจะทำกันได้นะคงไม่ยากเกินไปเราก็นึกว่าเขาไม่มีความสามารถที่ไหนได้ โอ้โห
บอกแล้วว่าดูถูกเกินไป
ประกาศโปรโมชั่นมาเนี่ยกะว่าสัก2 เดือน3 อาทิตย์เนี่ย200เต็ม
ปึ๊บ
เพิ่ม2 อาทิตย์กว่า200นี่มีคนโทรบอกว่า200เนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยหนูทำมาแล้วเนี่ยมันใกล้อีกนิดเดียวขออีกหน่อยได้ไหมใกล้จะถึงแล้ว
ครับ
เนี่ยจะส่งวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะได้เลยงั้นเราก็ด้วยความเห็นว่าแหมตั้งใจแล้วนะ
ครับ
ก็เลยปล่อยโปรโมชั่นเอาอีกสัก100นะ
อืม
ก็เป็น300ก็มากันเห็นไหมฮะ
เต็ม
นี่ก็คือโปรโมชั่นที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้สิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์เรื่องเดียวเลยนะครับ
พูดแบบนี้นะผมจะพูดในนามตัวแทนเลยนะตัวแทนเลย
ครับ ครับ
ดูถูกการเกินไป
<laughs>
ต้องการจัดหนักมากกว่านี้ได้ไหม
คืออย่างนี้ครับ โดยเจตนาครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ก็บริษัทเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะให้คนเนี่ยทำยากๆคือตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเอาละ
อืม
น่าจะทำโปรโมชั่นที่ทำให้ทุกคนมีโอกาสมาได้ ก็พยายามคิดว่าจุดที่ง่ายที่สุดที่น่าจะทำกันได้
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปมองว่าโอ้จะทำยอดขายเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเป็นการให้ตั้งงบไว้เนี่ย6 ล้านครั้งแรก
ครับ
กล่าวว่าสักไม่เกิน200ท่านนะ แล้วก็เอาละ6 ล้านเนี่ยคือเงินที่ปีที่แล้วเราเหลือน่าจะจับมาใส่ให้ได้คือไม่ได้คิดอยากจะได้อะไรกลับมา
ครับ อืม
ก็อยากจะให้
ครับ
ก็เลยจัดโปรโมชั่นง่ายๆ
ฮะ
ปรากฏว่าจัดปุ๊บก็เอาเป็นจริงว่ามันไม่เกินไม่พอนะ
ครับ
เพราะสุดท้ายมา300ก็ต้องฟักเงินเพิ่มอีก <laughs>
แต่ไม่เป็นไรอยู่แล้วเนี่ย
ก็ยินดีให้แต่ก็เลยเกิดไอเดียครับเกิดไอเดียว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยคนเราจะสำเร็จเนี่ยถ้าเขาสามารถมีเป้าหมายสั้นๆและให้เขาวิ่งชนง่ายๆเนี่ย
ครับ อืม
บางครั้งเนี่ยเรามาย้อนมองนะฮะ โดย concept ของคนเราเนี่ยจะสำเร็จเนี่ยมันต้องมีความฝัน มันต้องมีความเข้าใจแล้วก็เกิดความเรียนรู้อยากรู้เพราะเกิดความฝันและเมื่อความอยากเรียนรู้เกิดขึ้นเพราะว่าฝันว่าอยากจะให้เป็นจริงเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มที่จะเริ่มสร้างความเข้าใจแล้วเมื่อไหร่เข้าใจมากๆเนี่ย นะครับเขาก็จะเริ่มวางแผนพอวางแผนปุ๊บวางแผนทำอะไรตั้งเป้าหมายทันทีเลยว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้การกำหนดเป้าหมายนี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับทำไมต้องกำหนดเป้าหมายเพราะว่าเวลาเรากำหนดเป้าหมายนะคุณกาย
อืม ครับ
เราจะมีกรอบเวลาว่าเมื่อไหร่เราจะถึงตรงนั้นตรงนี้
อืม
แล้วเราต้องมีผลงานเท่าไหร่มันจะเป็นการกำหนดความสำเร็จของตัวเรา
ครับ
ฉะนั้นเวลาเรากำหนดเป้าหมายปั๊บเนี่ยเราก็วางแผนเสร็จแล้วก็ลงมือทำเราก็จะรู้กรอบเวลาเราจะรู้เงื่อนไขเราจะรู้ว่าผลงานต้องทำเท่าไหร่เราจึงจะได้
ครับ
ที่พอเรากำหนดเป้าหมายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เป็นการกำหนดเป้าหมายระยะสั้นให้คนเข้าไปทำ
ครับ
ปรากฏว่าหลายคนทำบอกโอ้มันง่ายมากเลยทุกท่านครับนี่ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเป็นการกำหนดเป้าหมายสั้นๆยังมีคนทำได้
ครับ
แล้วถ้าลองนึกชีวิตของเราเนี่ยนะครับถ้าเรากำหนดเป้าหมายให้มันไกลหน่อย แล้วเราลองค่อยๆทีละขั้นทีละขั้นนี้วันหนึ่งท่านจะไปถึงเป้าหมายนั้นเพราะว่าจอยคอยในความตั้งใจว่าอยากจะนำพาผู้คนไปสำเร็จแบบมั่นคง แล้วก็หลายคนเวลาขึ้นตำแหน่ง MDP เนี่ยนะครับระดับ President เนี่ยนะหลายคนที่มาผมเห็นหน้าเนี่ยอย่างคุณติ๊กคุณ นิกรใครหลายๆคุณรสสุคนเนี่ยประกาศโปรโมชั่นทีไรเนี่ยไม่ต้องถามหรอกเท่าไหร่
ครับ
เธอทั้งหลายหรือคุณทั้งหลายก็จะบอกว่าโอ้ยสบายอยู่แล้ว3 เดือนก็เรียบร้อยปิดโปรโมชั่น
ครับ
คือประกาศปุ๊บได้เลย
ได้เลย
เพราะวันหนึ่งเนี่ย องค์กรมันโตแล้ว
ครับ
นะฮะประกาศบอกจะเอาไซส์ 2,000 กว่า 2,000 โอ้ยเรื่องเด็กๆเขาบอกเด็กๆ
ครับ
เพราะเขาได้ตั้งแต่2 เดือนแรก
แต่งงาน
แต่เราก็ยินดีให้เพราะเราถือว่านี่คือโปรโมชั่นระยะไกลและเมื่อวันหนึ่งคุณขึ้นถึงตำแหน่งสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นของคุณเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าเมื่อถึงตำแหน่งนายพลเนี่ย มันจะมีสวัสดิการ
ครับ
มันจะมีนู่นมีนี่มาให้โดยไม่ต้องทำอะไรและที่เนี่ยจอยคอยจะเป็นอย่างนี้มันก็จะแบ่งโปรโมชั่นเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งระยะไกลสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งแล้วก็พิชิตเป้าหมายระยะไกลได้ระยะยาวได้แล้วก็ส่วนหนึ่งสำหรับโปรโมชั่นสำหรับคนมาใหม่เพื่อให้รู้ว่านี่นะถ้า
ครับ
สั้นๆคุณทำได้และถ้ายาวๆคุณทำได้คุณจะได้ขนาดไหน
ครับ
เห็นไหมฮะเพราะเวลาคนเรามีการกำหนดเป้าหมายเนี่ยโอ้โหวิ่งกัน แย่งกันเลยนะฮะ
ครับ
สามารถไปสู่เป้าหมายด้วยเวลารวดเร็ว นี่ก็เป็นอยากเป็นแนวความคิด เมื่อครู่คุณกายบอกว่าเอาความคิด
มันเซ็งอ่ะพูดถึงนะผมนี่พรรคพวกผมทั้งนั้นนะ
ครับ
สำเร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมมันต้องมีของดีมากกว่านี้อีกเพื่อกำหนดว่าเพราะว่าฟิตมากเลยตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
จะทำไงต่อไป
ทำไงล่ะฮะเมื่อเราสำเร็จในเป้าหมายแล้วเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลืมสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราเองหลายคนมีความตั้งใจบอกอยากรวย
อืม
อยากสำเร็จแต่บางครั้งเนี่ยลืมความคิดความฝันตัวเองว่าเราอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่แต่เราไม่ได้พยายามไม่ได้เรียนรู้คนเราเนี่ยนะถ้าเรามีเส้นทางเดินเนี่ยตราบใดที่เจอปัญหาเนี่ยแล้วก็ยังเรียนรู้ว่าเอ๊ะมันล้มไปไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่ วิ่งต่ออย่าให้ล้ม
ครับ
ก็คือการเรียนรู้ปัญหาแล้วเอาปัญหานั้นมาเป็นตัวขบคิดว่าจะทำยังไงอย่าให้เจอปัญหานี้อีกหรือหลบเลี่ยงปัญหานี้อย่างไร
ครับ
หรือเรียนรู้เพิ่มว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเดินยังไงให้คล่องแคล่วแล้วไม่หกล้มก็เหมือนการทำงานเนี่ยทำยังไงให้ราบรื่นทำยังไงให้มีความชำนาญมากขึ้นเมื่อไหร่ที่เรามีความชำนาญแล้วเราเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความสุขนี่
ครับ
หลายคนเนี่ยมารู้ก็ตอนที่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำได้เพราะเราเริ่มรู้สึกได้ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์มันเป็นคุณค่าแล้วก็จะเริ่มรักเหมือนหลายคนเดินเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยไม่ค่อยรักหรอก นะพอทำไปสักพักเอ๊ะมันได้เงินได้เงินได้เงินเอ๊ะมันสำเร็จมันสำเร็จพอเราเรียนรู้คุณค่าตรงนั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะอาชีพนี้มันน่าจะเหมาะสำหรับเรานะหรือจะเริ่มรักขึ้นมาละ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่านหลายคนเนี่ยก็เอ๊ะสงสัยว่าแล้วทำไงถึงจะทำต่อ ต้องทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับ เกิดเป็นความรักความชอบผมก็อยากให้เคล็ดลับนะเพราะหลายคนเนี่ยเวลาทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า ค้นหาตัวเองไม่เจอเขาบอกหลักประการแรกของการทำธุรกิจหรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จได้เนี่ยต้องค้นหาให้เจอว่าสิ่งที่เรา ชอบเนี่ย นะฮะ มันใช่ไหม หรือสิ่งที่เราใช่วันนี้มาโอ้ใช่เลยเราได้เที่ยว แล้วเราชอบไหม ถ้าเราทำสองสิ่งให้เป็นเรื่องเดียวกันอยู่ที่เดียวกันได้เนี่ย ความสำเร็จจะเกิดเขาบอกทำทั้งสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ชอบใช่คืออะไรใช่คือหนึ่งเรามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญสำคัญคือได้เงิน นะฮะมีคนมาบอกผมว่าโอ้บริษัทท่านเนี่ยนะผมรักจังเลยชอบจังเลยผมบอกไม่เป็นไรไม่ต้องชอบผมชอบตัวรักตัวให้เยอะๆให้ได้เงินเยอะๆเดี๋ยวท่านก็ชอบผมเอง ถูกไหม คือถ้ารักบริษัทเนี่ยถ้าวันนี้ถ้าบอกว่าบริษัทสามารถเป็นเครื่องมือทำให้ได้เงิน ถามว่าชอบไหมฮะ ก็ต้องชอบ พอชอบแล้วเนี่ยมันจะรักมาเองพอชอบปั๊บ
ครับ
แล้วก็จะบอกใช่เลยที่นี่แหละนะงั้นเวลาใครมาเจอจอยคอยผมก็บอกนี่แหละนั่นเลยใช่เลยนี่สุดยอดเลยใช่เลยบอกวันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้ครับว่าใช่เอาให้ได้เงินก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะใช่เองนะคือถ้าเมื่อไหร่ที่ทั้งชอบและใช่เนี่ยมันมา ใช่ในที่นี้ก็คือตัวเราต้องใช่ด้วยบางคนบอกโอ้ยผมชอบแล้วนะ แต่ท่านยังไม่ใช่คำว่าใช่นี่ก็คือว่าใช่เลยในความหมายของผมก็คือมีความรู้ความสามารถมีความเข้าใจทำธุรกิจด้วยความเข้าใจไม่ผิดกติกาและสำคัญคือเราสามารถเอาสิ่งที่เป็นคุณค่าหยิบคุณค่าที่แท้จริงที่เราอยากให้เขาเนี่ยให้ผู้รับได้รับในสิ่งที่เราอยากให้อย่าเอาสิ่งที่ไม่ต้องการให้ที่เขาไม่อยากได้ไปให้และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตามมาแต่ถ้าเราเป็นคุณค่าที่ยั่งยืนเพราะเป็นคุณค่าที่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างไรเนี่ยนะในที่สุดลูกค้าไม่ได้จากเราไป
ครับ
ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับจำไว้อย่างหนึ่งว่าต้องทำให้เครือข่ายนั้นเป็นประโยชน์กับเราได้มากที่สุด ประโยชน์เครือข่ายได้จากไหนก็ตรงที่ว่า เครื่องมือทางการตลาดนี่แหละแผนการตลาดที่สามารถทำให้ทุกคนยังอยู่กับเราด้วยห่วงโซ่ที่คล้องกันอยู่ด้วยประโยชน์ของเงื่อนไขการตลาดด้วยประโยชน์ของคุณค่าของสินค้าระบบเทคโนโลยีออนไลน์ที่เพิ่มความสะดวกสาขาที่สามารถทำให้เรามีเครื่องมือในการขยายธุรกิจดังอย่างไม่รู้จบนะฮะแล้วข้อสำคัญเนี่ยด้วยกลยุทธ์การตลาดที่สามารถแข่ง